จอดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ จะมีผลอะไรหรือเปล่าเราค้างไว้บนรถเทรลเลอร์ครับ เดี๋ยวให้แซมวิ่งลงกันวันนี้ไม่มีงานครับ เฮ้ยทำไมมันเอียงเอียงงี้วะ แซม ลงเลยลงเลย เอียงเกิน แต่มันจะพลิก โอเค แซมวิ่งครับเอาลงครับ วันนี้หยุดงานเพราะว่างานไม่มีฝนก็ไม่ตก ถึงฤดูทำนาแล้วครับแมคโครก็จอดใครมีงานก็กิ้งกลางมาได้นะครับ ไม่ว่าจะทำชั่วโมงไม่ว่าจะตีป่าหรือว่าขุดสระอะไรก็แล้วแต่ครับรับหมดช่วงนี้ เล็กๆน้อยๆเราเอาหมดครับ อันนี้เราจอดก่อนประมาณ ไม่รู้ว่ากี่วันอะ ทำไงวะ คนเดียวด้วยทำไงวะ คิดก่อน จะค้ำตรงไหน เอ้ เอายังไงดีวะ เอ้ยค้ำตรงนั้นไม่ได้นะ <laughs> อ้าวอ้าวอ้าว ยังไงวะ เอ๊บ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  มันต้องเซียนหน่อยพ่อ เอ๊บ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  ลงครับ นะ เอาไปเก็บกันครับ เดี๋ยวเย็นๆเรามาล้าง เฮ้ยดอลเลอร์มันตกเอ้ย ปั่นหน่อยสิ ช่วงบิดครับ โซ่มันหย่อน เรียบไป โอ้ยตูดลาย โอ้ยนี่มันกินถึง เนื้อได้เนี่ยไปโดนอะไรวะเนี่ย โดนตะปูโดนอะไรสักอย่างมั้ง เดี๋ยวค่อยโป๊แล้วก็ ขัดใหม่ครับองกีก็หลวมหมดแล้ว ต้องทำหลายอย่างครับ ระวังเหยียบท่อพญานาคเด้อ จอดไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวตอนเย็นๆครับ ล้างตอนนี้มันร้อน ถอยมา ถอยมา อีก พอได้หลบฝนเล็กน้อยครับ พอแล้ว พอแล้ว จอดเราก็จะทำการถอดขั้วแบตเตอรี่ครับ เพราะว่าเราเคยจอดนานๆแล้วไม่ถอดออก มันจะสตาร์ทไม่ติดครับ ใครเคยเป็นบ้างหรือว่าต้องถอดประจำ แต่เราถอดนะ หรือถอดขั้วบวกออก เข้าแล้วนะ นี่ครับ ต้องถอดออก เดี๋ยวเช็คดูน้ำกลั่นกัน โอ้ ไม่แห้งครับ ปกติต้องเปิดหลายๆรูนะ ทั้งหมดเลย เปิดหมดเลย แต่ว่าเราทำแค่ตัวอย่างเฉยๆ อันนี้น้ำกลั่นเราก็สำรองไว้ครับ เอ้า กุญแจไว้ไหนวะ กุญแจไว้ไหนวะ หายเลย เทรลเลอร์จอดตรงนี้ครับ เลยมาเลยมาเลย อีกอีกอีก อีกอีก อ๋อ ถอดไม่เป็น
ไม่ได้ต้องถอดล้อหลังเลยวะ
ถอดอะไรนี่ก็ถอดแค่น็อตตัวเนี้ย
เออแต่ล้อหลังใช่ไหม
อ๋อไม่รู้แล้ว
ไม่ต้องยกออกว่า
เทเลอร์ก็ถอดครับ พอนั่นแหละ ถอดได้หมด ไฟมันจะรั่ว เอ๊ะตัวเนี้ยเราสังเกตดูเวลาเราถอดปุ๊บเวลาใส่ปุ๊บมันจะมีประกายไฟต้องใส่ไฟมันรั่วเปล่าวะ
ไหน
เนี่ยตัวเนี้ยลองแซมลองถอดดูอะ
มันมีประกายไฟแสดงว่าไฟรั่วป่ะ แบต มันจะมีเนี่ย
เอาปกติมันไม่มีเลยพูดถึงอ่ะ
แล้วไฟรั่วเขาเช็คกันแบบนี้นะ
ไม่รู้แล้วไหนๆแป๊ดๆนั่นไหม
ไม่เวลาไฟรั่วเขาต้องเช็คกันแบบนี้ป่ะถ้าเอามาจี้ปุ๊บเอ้ยแบบนี้ไฟรั่วรั่วไงป่ะ
ก็น่าจะเพราะว่าถ้าไฟไม่รั่วมันก็เฉยๆไม่ใช่ป่ะ
จริงป่ะ
อ่ะคอมเมนต์หน่อยบอกหน่อยบอกหน่อยบอกหน่อยอันเนี้ยถ้าเราไว้อย่างเงี้ยมันก็ไฟมันรั่วไปตลอดใช่ไหม เพราะมันมีประกายไฟ เอ้ยเราไม่รู้อ่ะ ถอดไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่า เดี๋ยวเรารอคอมเมนต์ เขาจะบอกมาเลยแหละ อ่ะล็อกไว้ เดี๋ยวโดนขโมยแบตอีก อ่ะเดี๋ยวเราออกเดินทางครับไปหา อะไรกินกัน เก็บอันนี้ด้วยเนี่ยเก็บกุญแจด้วย